สวัสดีค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับ 3 โซนร้อนฮีโกสนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนฉบับที่ 3 ค่ะ ลงวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้นะคะ 18 สิงหาคม 2563 พายุระดับ 3 โซนร้อนฮีโกส บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 21.1 องศาเหนือ ลองจิจูด 115.2 องศา ตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม 2563 โดยพายุนี้จะอยู่ห่างจากเกาะฮ่องกงประเทศจีน ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 170 กิโลเมตรค่ะ สำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมา ลาว และเวียดนามตอนบน จะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือนะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 สิงหาคม 2563 ค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุวิทยาได้นะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2563 เวลา 17 นาฬิกาค่ะ และก็จะมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ฉบับต่อไปในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เวลา 23 นาฬิกาก็คือตอน 5 ทุ่มนะคะ ถ้ามีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่ 4 นะคะ นุ้ยจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ